ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี FC จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็ที่พาไปชมเยี่ยมชมสาขาใหม่ครับผม ก็ เป็นอีกหนึ่งสาขาของ เครือ จากชื่อเชียงกงบุรีรัมย์ครับ อันนี้เป็นสาขารัตนบุรีครับผม อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็ คราวนี้ทำเป็น ศูนย์กระจายอะไรครับสำหรับ ลูกค้า ที่หาอะไหล่รถเกี่ยวคูโบต้าหรือ อะไหล่รถไถครับผมหรือ แลกเปลี่ยนซื้อขายรถครับ ก็รถเริ่มทยอยมาครับวันนี้วันแรกครับก็มาประมาณ9คันครับผม ก็เดี๋ยว เริ่มทยอยมาเรื่อยครับ เบื้องต้นก็ ทยอยมาเรื่อย ตรงสาขารัตนะก็จะเป็น ไปนี่เป็นอุทุมพรครับ เป็นเส้นอุทุมพรไป อะไรอะ ไปทางเคืองในขึ้นไปทางอุบลครับวันนี้ ส่วนกลับมานี่ไปเข้าไป รัตนะครับ ราชบุรี ก็ตอนนี้กำลังเริ่มเคลียร์ร้านครับผม เริ่มเคลียร์ พื้นที่ เคลียร์ร้านแล้วก็เริ่มเอารถมา ลง ครับก็จะมี รถเกี่ยวมาลงครับวันนี้ ก็ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นครับผม ก็เดี๋ยวกำลังเติม ของเติมอะไรแล้วครับพวกในช่างกำลังจะ ปรับปรุงสถานที่ทำออฟฟิศทำอะไรต่างๆครับ ก็ 80% ประมาณ 80% ก็ปีนี้ก็ขอขยาย เพียงแค่นี้นะครับปีหน้าก็เดี๋ยวเจอกันที่ อุบลครับผม ปีหน้าเจอกันที่จังหวัดอุบลครับตอนนี้กำลัง หาซื้อที่อยู่ครับ หาซื้อที่อยู่ อีกหนึ่งสาขาก็คงจะเพียงพอครับสำหรับเชียงกงรถเกี่ยวโควต้าครับ ก็ เท่าแก่ก็ยังเป็นเท่าแก่คนเดิมครับไม่มีหุ้นส่วนครับ เป็นของในเครือเราโดยตรงครับไม่มี หุ้น ก็สิ้นเดือนนี้ก็คงจะลงให้เต็มนะครับผมก็เริ่มทยอยมา วันนี้พรุ่งนี้ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยครับ ก็เป็นรถเกี่ยวเป็นหลักๆครับ ก็ยาวถึงด้านหลังครับตรงนี้ ยาวถึงนู้นด้านหลังแล้วก็ทำรั้วทำอะไรด้านหลัง ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยครับในส่วนของ คลังอะไหล่ครับตอนนี้เป็นคลังอะไหล่เป็น ออฟฟิศครับผม อะไหล่เราก็เริ่ม ทยอยมาเรื่อยครับ ถ้าใครสนใจก็ โทรเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรสาขารัตนะให้นะครับผม หรือโทรเข้าสาขาใหญ่ ก็ได้นะครับ ของอะไรก็เริ่มทยอยมาครับท่านใดสนใจก็มาเลือกมาดูได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงนี้ครับขอบคุณครับ